สวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Black Clover M อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คืออย่าพลาดของแจกฟรีนั่นเองเอาละครับเพื่อนๆก็นับถอยหลังนะครับอีก4วันเท่านั้นนะครับสำหรับไอเทมแจกนะครับหรือว่าไอเทมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมบอกเลยว่าเขาแจกของเยอะมากๆแล้วก็มีวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับหลายแบบมากๆซึ่งบางคนนะครับอาจจะลงทะเบียนไม่ครบทุกแบบนะครับของรางวัลก็จะได้ไม่เยอะนั่นเองนะในวันนี้ครับผมจะมาบอกวิธีการลงทะเบียนนะครับให้ครบทุกขั้นตอนนะเพื่อจะได้ไม่พลาดของแจกฟรีในช่วงแรกนั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆขั้นตอนการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับจะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์หลักนั่นเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะแล้วเพื่อนๆก็ทำตามให้ครบทุกขั้นตอนนะครับจะได้ไม่พลาดไอเทมแจกฟรีในช่วงแรกนั่นเองนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาก่อนนะครับและเพื่อนๆนะครับสังเกตบรรทัดนี้ครับขั้นตอนที่1ลงทะเบียนเพื่อรับมิโมซานะครับให้เรากรอกอีเมลก่อนเลยนะครับและทำการติ๊กตรงช่องด้านซ้ายนะครับให้ครบ3ช่องนะ และกดลงทะเบียนเลยครับ จากนั้นกดยืนยันนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการลงทะเบียนนะครับแบบที่2นะครับสามารถลงผ่าน App Store หรือ Google Play ก็ได้นะครับก็กดไปได้เลยนะในส่วนนี้เนี่ยเราจะได้ตั๋วกาชา10ใบนะครับกับทอง 100,000 นั่นเองนะผมไป Google Play นะครับก็กดไปเลยนะเสร็จแล้วนะครับก็ลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้เนาะแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับต่อไปแบบที่3นะครับให้กดไลค์เพจ Facebook เพื่อรับตั๋วกาชาอีก3ใบนะครับกดตรงลิงก์นี้ได้เลยพอเรามาหน้าเพจนะครับเราก็กดถูกใจไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านขวาครับตั๋วกาชานะครับที่มีคำว่าฟรีนะกดเข้าไปในส่วนตรงนี้ครับเราสามารถใช้รหัสเชิญของเรานะครับส่งให้กับเพื่อนนะครับได้ถึง3คนนะและนอกจากนี้ครับเรายังสามารถใส่รหัสที่เพื่อนเชิญได้ด้วยนะครับ1คนนั่นเองตรงนี้อย่าพลาดแล้วกันนะครับมีวิธีง่ายๆเลยถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนนะก็สมัครเมลสำรองมาทำก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม Black Clover M Rise of the Wizard King ที่จะเปิดจริง 30 พฤศจิกายนนี้อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทกว่า2ล้านบาทไม่มี refund แน่นอนในวันเปิดจริงนะครับพี่จอนจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มเติมได้ทุกแพ็คแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับติดต่อได้3ช่องทางที่เพจ LINE เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับทีนี้เมื่อเราลงทะเบียนล่วงหน้าครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั๋วกาชาเนี้ยก็จะได้ประมาณเกือบ30ใบนะไม่แน่ใจว่า30ใบหรือเปล่านะครับแน่นอนว่า หลายคนนะครับก็คงจะเตรียมคำถามมาแล้วว่าเอ้ยไอตั๋วกาชาช่วงแรกที่เราได้มานะครับเอาไปรีหาตัวไหนดีใช่ไหมแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้นะครับในเซิร์ฟ global หรือว่าของไทยเรานะครับจะเป็นตู้ rate ตัวละครไหนเป็นตัวแรกนะแต่ว่ามันก็จะมีตัวละครที่เราควรจะโฟกัสในช่วงแรกหรือว่าควรจะรีหาให้ได้นะครับหลักๆเลยนะครับตัวละครนะครับที่เราควรจะรีหาในช่วงแรกนะครับอันดับที่1เลยผมให้เป็นตะลุงโลตัสนะครับสาย debuffer นะครับที่ขึ้น meta นะครับตั้งแต่เปิดเกมใหม่ๆจนถึงปัจจุบันนี้ตัวลุงโลตัสนะครับก็ยังคงอยู่ใน meta นั่นเองนะครับซึ่งความสามารถของตะลุงโลตัสนะครับก็จะมีแนวๆแบบลดความเร็วนะครับลดความเสียหายลงจำนวนความเสียหายที่ได้รับนะครับเพิ่มขึ้นถึง 50% แล้วก็มีลบ buff นะครับแล้วก็ลดเกจความเร็วด้วยถือว่าเป็นตัวละคร debuff ที่กวนประสาทและใช้งานได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับที่ผมยกให้เป็นตัวละครโน2นะครับนั่นก็คือมาสสาย Defender หรือว่าสายแทงนั่นเองนะครับเหมือนกับตะลุงโลตัสเลยคือตัวนี้นะครับอยู่ตั้งแต่ meta เปิดใหม่ๆนะครับจนปัจจุบันก็ยังมีการใช้มาสนะครับอยู่ใน meta ทั้ง PVP และก็ PVE นั่นเองนะครับความสามารถหลักๆของมาสเนี่ยคือสามารถยั่วยุได้นะครับมี stun นะครับแล้วก็มีลดพลังป้องกันนะครับถึง 60% เลยแล้วก็จะมี buff นะครับลดความเสียหายแล้วก็มีขยายเอฟเฟกต์เวลาด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นสายแท้งนะครับที่อึดมากๆแล้วก็มีประโยชน์ตั้งแต่ช่วงต้นเกมยันปลายเกมเลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับในช่วงแรกนะครับเขาก็จะรีหาแค่โลตัสนะครับกับมาสนะหรือว่าได้ทั้งคู่เลยก็ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยมองว่าตั๋วกาชาในช่วงแรกที่ได้เกือบ30ใบนะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะหา2ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับคือจับคู่กันเลยนี่คือ work แน่นอนนะครับแต่โอกาสที่จะได้เป็น 3-4 ตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับเอามันแค่2ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาละครับเพื่อนๆเหลือเวลาแค่4วันนะครับอย่าลืมรีบไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันเชิญพงเชิญเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับจะได้ตั๋วกาชาฟรีแล้วก็มารีกันในช่วงแรกนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า